สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้มีสูตรกระชับรูขุมขนให้เรียบเนียนขาวใสมาฝากค่ะ สูตรนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีรูขุมขนกว้าง ผิวหมองคล้ำ หน้ามันเยิ้ม ลองมาทำสูตรนี้ใช้กันนะคะ สำหรับส่วนผสมหลักก็จะมีแตงกวามะนาว และสบู่เด็กค่ะ เรามาดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยนะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแตงกวาแล้ว นำแตงกวามาขูดแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะคั้นเอาแต่น้ำนะคะ สำหรับแตงกวานอกจากจะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวแล้ว ในแตงกวายังมีสารต้านอนุมูลอิสระถึง 2 ชนิดด้วยกันค่ะ ซึ่งมีวิตามินซีและกรดฟีนอลิก ที่มีคุณสมบัติช่วยลดเลือนริ้วรอย และช่วยฟื้นฟูผิวที่ถูกทำลายจากมลภาวะค่ะ นอกจากนี้ในแตงกวายังมีเอนไซม์ที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิว ให้ผิวเก่าหลุดลอกและเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสขึ้น ช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลงและเรียบเนียนอีกด้วยนะคะ พอเราคั้นได้น้ำแตงกวาแบบนี้แล้ว ต่อไปเราจะใส่มะนาวด้วยค่ะ ใช้มะนาว 1 ลูกเลยนะคะ หรือ 3 ช้อนชาค่ะ สำหรับมะนาวอุดมด้วยวิตามินซี และมีกรด AHA จากธรรมชาติที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวขาวกระจ่างใสและเรียบเนียน นอกจากนี้ยังช่วยลดความมันบนใบหน้าได้อีกด้วยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วต่อไปเราไปเตรียมสบู่เด็กกันค่ะ สำหรับสบู่ที่เลือกใช้เป็นสบู่เด็ก ซึ่งจะมีความอ่อนโยนต่อผิวนะคะ และในสบู่เด็กยังอุดมด้วยมอยเจอไรเซอร์ที่จะช่วยให้ผิวเนียนนุ่มอย่างอ่อนโยนค่ะ ขูดสบู่ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะใช้ประมาณ 3 ช้อนค่ะ จากนั้นเตรียมกระทะหรือหม้อใบเล็กๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟนะคะ ซึ่งเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อน ก่อนที่จะนำไปตั้งไฟค่ะ หลังจากใส่สบู่แล้วใส่น้ำแตงกวาและมะนาวได้เลยค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดนะคะ ประมาณ 3 ช้อนค่ะ นอกจากน้ำแตงกวากับมะนาวแล้ว เราจะใส่น้ำกุหลาบด้วยค่ะ ใช้น้ำกุหลาบ 2 ช้อนนะคะ หรือถ้าไม่มีก็ใช้น้ำดื่มแทนก็ได้ค่ะ สำหรับน้ำกุหลาบก็คือน้ำที่มีกลิ่นหอมของดอกกุหลาบ ซึ่งได้จากการกลั่นกลีบกุหลาบด้วยไอน้ำนะคะ จากนั้นเราจะใส่แป้งข้าวโพดด้วยค่ะ ใช้แป้งข้าวโพด 1 ช้อนชานะคะ สำหรับแป้งข้าวโพดจะช่วยดูดซับความมันส่วนเกินบนใบหน้า และทำให้ผิวเรียบเนียนอีกด้วยนะคะ พอคนผสมเข้ากันดีแล้ว จากนั้นนำไปตั้งไฟใช้เวลา 5 นาทีนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ เพียงให้สบู่ละลายก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ได้เนื้อแบบนี้ต่อไปเราจะใส่เบบี้ออยล์นะคะ จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือน้ำมันอัลมอนด์ น้ำมันมะกอกก็ได้เหมือนกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ซึ่งในส่วนของน้ำมันจะมีวิตามินอ e สูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวด้วยนะคะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ จนได้เนื้อฟูแบบนี้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีใช้กันนะคะ สำหรับวิธีใช้ก็ทาบริเวณใบหน้าและลำคอทิ้งไว้ 20-30 นาทีแล้วไปล้างออกค่ะ แนะนำให้ใช้ก่อนอาบน้ำนะคะ จากนั้นก็ทาครีมหรือโลชั่นที่เราใช้อยู่เป็นประจำได้เลยค่ะ ควรทำอย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ สูตรนี้นอกจากจะช่วยกระชับรูขุมขนแล้ว ยังช่วยให้หน้าขาวใสเรียบเนียนขึ้นได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งได้จากคุณสมบัติของแตงกวาและมะนาวนั่นเองค่ะ และสำหรับวิธีทาก็ทาวนเป็นก้นหอยแบบนี้นะคะ นวดวนแบบนี้เพื่อกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวนั่นเองค่ะ สำหรับสูตรนี้เมื่อใช้เสร็จแล้วไม่จำเป็นต้องใส่ตู้เย็นค่ะ จะอยู่ได้ประมาณ 1 เดือนนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สิ่งดีๆจึงอยากจะบอกต่อค่ะ พอพอกเสร็จล้างทำความสะอาดแล้ว ก็สามารถใช้โลชั่นหรือครีมหรือน้ำมันที่เราใช้อยู่เป็นประจำได้เลยค่ะสำหรับอันนี้เป็นน้ำมันจากเปลือกส้มที่ทำไว้ใช้เองค่ะ เพื่อนๆสามารถไปดูวิธีทำได้ในเพลย์ลิสต์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamJane ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ